นี่น้ำว้ายักษ์พันธุ์แท้นะคะ ดั้งเดิม original ไม่ปลอมไม่หลอก ไม่โกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลนะจ๊ะ รุ่นสามรุ่นสามยังยักษ์ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นแล้วทฤษฎีที่คนบอกว่า การใช้หน่อขูดปลูกไปแล้วสามรุ่นสี่รุ่นมันก็จะไม่ใหญ่ผิดจำไว้นะ อย่าใช้ทฤษฎีมาใช้กับภาคปฏิบัติไม่ได้อาผู้พันจุฑา confirm ว่านี่คือรุ่นที่สามฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้องมาโม้เลยใส่เราว่าหน่อหน่อเพาะเนื้อเยื่อ ใช้หน่อเพาะเนื้อเยื่อสิดี พอเปลี่ยนรุ่นแล้วเนี่ยมันจะไม่เล็ก
ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง